มามามาจบเยอะจบเยอะ
เออเราฮอบ่หมดอ่ะแน่ สู้ได้กินต่อหรือว่าป้อหน้าแน่
โอ้ มันก็ต้องกินต่อสิวะเงินก็มีแหละ ร้านก็ปันก็จึกเอายาวปันปันก็จึกให้ร้านเนาะ
สูจะไหนกินเหล้าได้ผมรู้จักตั้งเมามันถึงปอเขาได้มา แต่ก็ว่าที่ว่าลีมันไปเตอหินทางกองก่อนเนี่ย ใครกินเหล้าทั้งก็เก่า เออ เออมึงกูปองได้พวกเราสูมในสูยกว่าหาเราไม่กินล่ะ
โห ก็เป็นกูปอกแรกก็ เวียดเอาในน้ำเมฆเอา หุ่มต้องอ่ะเมื่อหูกับเวียดปลานั่น ก็เวียดเอาไอ้รุ่นเราเนี่ย นี่ นี่เอาเอาละ
มีหน่อยก็มี
นายน่ะคือไปหันแน่ เล้าแต่หากินหมัน
อ้าวหิมเวียดไม่เนาะ
ไอ้
แต่แต่เมื่อฮะ
ว่าไอ้ก็ได้
ถ้าย้อนหิมเวียดมาคำนั้นนั่นนะ
เอาละก็คือมันมันก็ว่า
มันแค่ว่าหึงห้ามมา
ไปตัวก็เกลียมาลังลงมาหก
เวียดไปเวียดเดี๋ยว เออจันเวียด
เออจัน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 แล้วกินเราฮะก็ไม่ได้เออ
เอาเอาลุงใหญ่เนาะใหญ่เนาะ
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาแล้วแล้ว
เออ ไอ้ชามอยู่ไหนไหน
ฮิตาชีนะ
มามาทั้งก็
กดเรารู้ ใครเราเนี่ย
เราเจ๋งมันกันพูดไปได้รั่ว มาทั้งกำว่า จะได้ที่ทำหมด
เอาลังรู้ไอ้ไอ้นั่นพด นั่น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 กินแล้วนั่น
มามาไอ้
เอาลังก็ไม่ได้
จอยเขาไหม
อาลูเป็นลังก็ไม่ได้ใหญ่นะก็ไม่
เอาเอาไป
กำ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 นี่ไปดีนะ เออ อีสังมาไหนก็ไม่ได้
ก็เป็นเรื่องไหนเอาล่ะ
เมื่อกี้เห็นตั้งก็ไม่เป็นทางสีว่ะสีก็มีมาหูกับมากินเอามาหู
มันได้กินเอามาไหนนะ
ซื้อกินเอามา
เมื่อแล้วมั้งไปเนียนนี่ละ
มื้อนั้นมันก็ค่อยเกินอ่ะหม้อเปิ้นกับเวียดปลามากับเวียดเรามากินว่ะ แต่เกาเนี่ยก็ กับปืดเอาไปไม่อ่ะ แต่กินเอาเราเนี่ย ก็เปือว่าเกาเนี่ย เป็นคนกินเหล้าจันสูงเออ มันหือ ต้องแมนหือ ก็ว่าได้ ในวันเฮาได้ได้ พอเป็นกลางกวนได้มันมีไผแม่นนี่เก่าแน่ก็ว่า
คือเนี่ยตึงหมอกลูกอ่อนก็ ตึกไหลลูกกว่าหากินเนาะ เกาน่ะมันตาบลูกกว่าทั้งหลายก็มีเรามันก็กินอ่ะยันบอกว่า เกาอะโทรให้ทุนสาวมาส่งอ่ะเลยซุ้มเงินเหวัด เดี๋ยวนั่นก็ไม่ว่าไม่ เออ มันบ่หมดอ่ะนั่นมา ไอ้หมดเตียวในหม้อ ก็ทำไปเตอหินทั้งมันในมา กินเหล้าหลายไอ้หลูดีกว่าเฮ้ย เออฮัลโหล ไอ้หลูอ่ะ เมื่อไหร่มากวางอะไรเอ๊ะ อ่าหันหน้ากันเหือนะมากู ว่าตั้งเขามาเหลีกอะไรก็กินเหล้าไอ้เฮือนไหนไหน เอ้ยมาละเขามาเลยซื้อเราซื้อเวมาให้ก็แล้วนะซื้อมานำน้ำอินเอ๊ะแค่ว่านั่นเหรอเพราะว่ามีเนี่ยมันก็มีได้ติ๊กเว้ย อ่ะต้องวันนั้นเราเวเขาตั้งเลี้ยงมา ตัวงาเมื่อวันนั้นฮักกับกาเราเก๋นั่นแน่กาเราก็ก็จ่ายมันมาไก่อีนั่นก็ก็จ่ายมันมา ป้ามันเคยไล่นายจีนั่นก็ก็จ่ายมันมาแทงอ่ะเข้ามาเข้ามาเข้ามา ไอ้ซื้อเรามาซื้อเรามาให้นะซื้อมานำน้ำอินเลย เออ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 โอเคโอเคยากกันแต่ก็
ท่าน มา แคม
เออมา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 ต้องใหม่นะ
เลยนายไอ้
แหม่เฮียงซื้อมาสามขวดได้ละ
คือว่าปัวมองนายปัวแก
มันหีโป้มากันไหนในแมงตวงก็ดำเมากันนะ
อ่าเงินก็เลยมาข้างหน้าเงี้ย เงินโดนออกมาก็ ลิงมียิงมียาหมดเหี่ยวเลยมั้ง
นั่นนะมาในมันเห็นอันเด็กติ๊กเออกินก่อนแล้วมันนะ ฮะ
แคมนะตั้งใหม่ๆ
อ่ามันหมักนะมันหมักนะเราเย่เราเวเนี่ย
เออ ป้องได้กินง่ายเป็นหน้าไหลหม้อ มันก็โทรห้องไอ้ทุนสามว่ามันก็กินอินไงได้ก็
เออ เจ้าวะมาเจ้าเผาก็แล้วซื้อเราเขามาวันเขากินนินโลก็ต้องไม่เรานะในตะเลียวเนี่ย
มันก็ปอกได้นะได้กินเหล้าหลายๆไงแต่เมื่อเลียวเนี่ยเก่าเป่ากระถาไหนก็ไล่กินเอาเราน่ะ
โอ้ ใคร ป่นที่ป่นเรียนนะโยว่ะ
ก็อยู่เมื่อรอ
ยุ่มก่อนนะฮะ
อยู่มั้
ยุ่มก่อนนะฮะ คือไปตัว ต้องยุ่งก็ทำไม
เออ
บอกเหล้าเนี่ยนะกระเป๋าก็ใครกินซังก็กระเป๋าไว้มาเหลือเนี่ยมันหลัวก็หาเสื้อ
เออ งั้นก็ใครกินเนอะเพราะนั้นก็เราหมดกระเป๋าเป๋าที่มาหูก็ไม่ได้มาหรอกก็กันได้